แบบบูธแบบอยากกินอะไรน้องแพทอยากกินอะไร น้องแพทอยากกินอะไร
กิน กินเลยดี
อยากกินของคาวแล้วเนี่ย
มีไก่ฉี
มีไก่ฉีกหนึ่ง
ก ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นรสรสชีส
รสชีสนะทุกคนอย่าซื้อรสหวานนะ
หนึ่ง ไม่เอารสหวานไม่กินรสหวาน
ไม่กินรสหวาน
อุ้ยไลฟ์เหรอ
เอ่อ
ใช่พี่พี่ซันมาขายของหน่อยเร็ว
จ๋า
ขายของ
ขายของเหรอ
นี่เหมือนชุดเหมือนในนี้เลยโอ้
วันนี้
my god
ใช่ใช่อ๋อ แล้ววันนี้เรามีนี่ด้วย เรามีขายเป็น photocard กับ cup sleeve ด้วย
ไหนเอามาอวด
นี่นี่นี่น่ารัก
เย่
นี่น้อง
มาก
น่า
แพทจับมือ
feel แฟน
คุณจะได้ feel แบบแฟน
เป็น feel แฟนเป็น photocard feel แฟน แล้วก็มี cup sleeve ด้วย มีขายด้วย
ใช่แล้ว
ใช่ แต่ถ้าอยากให้เซ็นก็บวกเพิ่ม
ใช่
ไม่ใช่เซ็นนะ เป็นแบบเขียนตกแต่ง
เขียน
เขียนตกแต่ง
เป็นทราย ใช่ วันนี้เราทรายได้ทั้งวันนะคะ
เข้ามาหาได้เลย
ใช่เดี๋ยวพี่เป็นแคชเชียร์ให้นะน้องมารีน้องมารีจะได้เซ็นสนุกสนุก
เข้ามาได้เลย
ไม่ใช่แหละ
พี่พี่เตรียมไว้ให้น้องมารีแหละ
ไม่ใช่แหละ เข้ามาเข้ามาเซ็นกันได้ทุกคนเราจะให้เราจะแบบไม่ให้ดูรูปต้องมาดูรูปเอง
<laughs> โอ้โหคน อันนี้ของใครอันนี้เครื่องใครอ่ะ
ข้างหนูครับ
ใช่
ของอุ้ยเหรอ
เขาเป็นคนดัง
โอ้
คนดังจริงคนดู
ยอย่างวะ
เขา
สิ คนดูสี่ร้อยอ่ะ
ทุกไลฟ์เป็นแบบนี้
อะไรวะ
จริงเหรอของพี่ยังไม่ถึงร้อยเลย
บางไลฟ์ถึงห้าร้อย
เวอร์
ไลฟ์พี่ไม่ถึงร้อยเลย
<laughs> เขาเป็นคนดัง
ถึงอย่ามาเอามาจี้จ้าให้มันมากมาย
คนดัง ไม่แต่ที่บอกว่าไม่ถึงร้อยนี่เรื่องจริง เรื่องจริงไลฟ์พี่อะเรื่องจริง
เขียนบอกเพิ่มตั๋วตั๋วอะไรพี่
เขียนบอกเพิ่ม
ticket เหรอคะ อ๋อใช่
เพิ่มขีดตัวอ๋อ เขียนอันไหนเอ่ย photocard หรือว่า cup sleeve เอ่ย
อันนี้เหรอ
photo อันเนี้ย photo พี่แนนพี่แนนครับ พี่แนน
นี่นี่นี่อยู่นู่นอยู่นู่นนู่นนู่น
อ๋อนี่ถ้าเกิด
photocard อ่ะ อันเนี้ยใบละเท่าไหร่นะ ใบละห้า ticket ค่ะ
ห้า ticket นะครับ
ถ้า ถ้าถ้าสมมติว่าทรายก็จะเป็นแปด ticket
ถ้าเกิดเขียน แปด ticket
น่ารักมากทุกคนมีครบทุกคนนะคะมาซื้อได้ก่อนที่จะหมด
แล้วอันเนี้ย
พวกเรามีจำกัด
โปรโมชั่นของ cup sleeve คือ คือ